สวัสดีค่ะ
ครับ
ไปสวดมนต์นั่น งานสักการะองค์ดำ เฮาก็กลับมาพ้อ ก็เลยช้าจักหน่อย เอาบุญมาฝากท่านผู้ชมพร้อม เข้าจักหน่อยพ่อมื้อนี้
สามน้อยบนล่าง
สามน้อยบนล่างทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมค่ะ สามน้อย น้อยกาชาด ปกติ แล้วก็ VIP บนล่างเบิด ของเซียนงึด โอ้ ของเซียนงึดสองกับสอง โอ้ สองมาหนึ่ง สอง สาม สองมาสามน้อย แปดมาจักน้อย หนึ่ง สอง สาม แปดก็มาสามน้อย ตัวรูดตัววิ่งเซียนงึดก็โอเคอยู่ จับคู่เข้าสองชุด ของเจ๊นางก็เข้าสองชุด เอาท่านผู้ชมขา ซอยกันไป ตัวเลขแนวทางกะของพ่อพรหมถือว่าโอเคอยู่ เข้าสามน้อยบนล่างสามน้อยเลยเนาะ มื้อนี้ 9 กับ 5 ของพ่อ เออ เก้าก็มา เก้ามาสองน้อย ห้ามาน้อยหนึ่งเนาะพ่อเนาะ ไปต่อ ไปต่อ ตัวเลขแนวทาง เลขหลักตัวใดเนาะพ่อ
4 5 6 7 8
4 5 6 7 8 ตัวประกบ 9 0 1 2 3 จับคู่บนล่าง 49 40 41 42 43 59 50 51 52 53 69 60 61 62 63 79 70 71 72 73 89 80 81 82 83 เลขวิน เลขวิ่งตัวใดพอวันอังคาร
61340
61340ระวัง6กับ1นะคะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเลยตัวเลขแนวทางชุดนี้ เป็นชุดขอบจักรวาลทุกหุ้นทุกหวยตั้งแต่ ตี 5:30จนฮอด5 6 ทุ่มนะคะ พิจารณาตามนี้ เลขหลักกับ4 5 6 7 8ตัวประกบ90123นะคะจับคู่บนล่าง 49 40 41 42 43 59 50 51 52 53 69 60 61 62 63 79 70 71 72 73 89 80 81 82 83อันนี้คือตัวเลขแนวทาง หุ้นฮานอยลาว ทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้ออื่นนะคะ มื้อนี้ลาวพัฒนาบ่ออกนะคะก็เลยเหงาๆจักหน่อย คันลาวพัฒนาออกก็ ฮือฮาตึงตัง แต่ว่าก็ดีคือกันล่ะว่าบ่ออก เอาแต่น้อยแล้วก็แล้ว มื้อวันพุธจั่งว่ากันใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันพุธตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาตอนนี้ เที่ยววันพุธนี่โอ้แขนคัก ท่านผู้ชมระมัดระวังเด้อ พิจารณา บ่เว้าหลาย สิลงตอนต่อจากฮานอยนี่ล่ะ เอาพอมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC ฮานอยบ่
ครับฮานอยมื้อนี้ก็ดีคือเก่านั่นล่ะ สามน้อยบนรางพร้อม ได้อยู่ที่ ก็ได้ เพราะมันเข้าบนรางให้หมดอยู่ แต่จังซี่ล่ะมื้อนี้ก็เข้าสามน้อยอยู่ มื้อรุ่นก็อาจสิเข้าบนราง หมดก็ได้อาจสิเข้า หมดทุกน้อยก็ได้มันก็มีสามน้อยสี่น้อยสามน้อยสี่น้อยห้าน้อยอยู่นี่ล่ะ บ่รู้จักมื้อหรอก อย่างเงินก็ หมดมื้อหมดค่ำคือเก่านั่นน่ะอันใดก็ได้ มาถ้าเช้าขึ้นฮอดค่ำฮอดดึกพุ่นล่ะ ผู้เอาไปซื้อก็ซื้อได้สุวรรณทุกแนวคือเก่าน่ะสุดขอบจักรวาลเข้าได้หมดนั่นน่ะ เป็นซื้อมาโดนแล้วก็สิรู้จักเล่นอยู่ดี จักเอาไปเล่นอยู่ดีผู้ เอาไปเล่นแนวไหนก็ได้มัน พอมันเล่นมาโดนแล้วมันรู้จักทางมันแล้ว ถึงว่าพวกเขาโตระวังก็เขาดีอยู่หรอก มันจะนึงก็ซื้อ หมด เลยก็มีซื้อบ่ซื้อหน่อยผู้จังหนึ่งซื้อ ตัวละ100ตัวละ20ตัวละ30พุ่นล่ะผู้จังหนึ่งซื้อ บ่ซื้อตัวหน่อยเด้ถ้าผู้จังหนึ่งก็ซื้อตาบาท2 บาท อยู่จั่งซี้ล่ะ ต่างคนต่างซื้อไปบ่คือกัน มันก็ ซื้อเท่าไหร่มันก็บ่ เสียดอกมีแต่ทางใดหลายส่วนหลายทางเสียนี่สิส่วนหน่อยดอก นี่ถ้าได้น่ะส่วนหลายอ่อนน่ะโอ้บ่น้อยนี่ ทางเสียนี่สิเสียยากอยู่ คันเสียมื้อหนึ่งจังซี่บ่รุ่นก็กลับมาจ้อยคือเก่า มันเป็นจั่นจ้อยเลขชุดนี่ มันได้ขึ้นไว ไปปุ๊บมาปั๊บโลดขึ้นไวได้ขึ้นไวครับ ครับคำแนะนำก็ทำนั่นล่ะ
จ้าพ่อ เราก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆ ตัวเลขแนวทางฮานอยเนาะพ่อเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับพ่อค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมผ่านไปเดี๋ยวแอดจะไป พาไปเมืองตัวเลขแนวทางของ เซียงงึดเราส่งมาให้แล้วยัง ตัวเลขแนวทางของเซียงงึดเซียงงึด มื้อนี้แอดมาช้าเพราะว่าแอดไป สวดมนต์ มื้อวันสำคัญของอำเภอสว่างเนาะค่ะเนาะ เป็นวันครบรอบ มื้อสักการะองค์ดำพระองค์ดำ ของอำเภอสว่าง162 ปีบ่ เอามึงน้อยของ เซียงงึดก่อน เป็นพระประจำ ของเมืองสว่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลวงปู่องค์ดำ ครบรอบ162 ปี80 82 81 82 01 02 12เอาอันนี้คือตัวเลขแนวทาง ฮานอยของเซียงงึดเนาะค่ะเนาะ ของเจนางเป็นยังไงเนาะเจนางเอาอยู่บ่เนาะ ลุงคนก็เอาอยู่ซั่น ผู้ลางคนก็บ่ออกความคิดเห็น เอาพอได้ <coughs> มึงไปนำกันเนาะค่ะเนาะ มักชอบก็จัด บ่มักบ่ชอบก็บ่ต้องจัด มื้ออื่นวันอังคาร พรุ่งนี้วันอังคาร 30 37 71 12 53 57 42 71 75 20 <coughs> เลขเก้าชุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาพิจารณาเอา อย่าเดือดร้อนเจ้าของ อย่าเดือดร้อนผู้อื่นเนาะค่ะเนาะ ใช้วิจารณญาณคักๆ กับการเบิ่งตัวเลขแนวทางฮานอยนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ